ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มา อ่า ที่โครงการแถวแถวมอนอนะครับ เป็นโครงการที่หลาย ๆ ท่านได้ทักเข้ามาถามผม ว่าโครงการที่เราลงอ่ะ เอ่อ ตอนนี้เราเริ่มหรือยัง ตอนนี้ก็คือวันนี้นะครับ เรามาปรับเส้นทางแล้ว เพราะว่ามีหลาย ๆ คนที่เข้ามาสอบถามเรานะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยสามารถเข้ามาดูจะอยู่ทางด้านขวามือของผมนะครับ ถ้าสังเกตเห็นหมุนตามกล้องไปนะครับ ตอนนี้ที่ดินเนี่ยพร้อมแล้ว เส้นทางพร้อมที่จะเข้าเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ อ่า ก่อนอื่นผมก็จะแนะนำว่าจุดแรกคือเส้นทางเข้ามาตัวถนนเนี่ยประมาณ ห้า เมตรนะครับ เราจะถมเต็มเลยนะครับ ด้านขวามือของผมเห็นไหมครับไอ้น้ำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยของโครงการเราก็จะมาลงทางด้านนี้เหมือนกันนะครับ พอแพนกล้องไปทางด้านซ้ายนะครับ แพนกล้องไปด้านซ้ายเราสังเกตเห็นนะครับว่าตัวโครงการของเราเนี่ยพื้นที่ณขณะนี้มันเป็นถมอัดแน่นเรียบร้อยการอยู่ทางด้านนี้มีความกว้างอยู่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ส่วนตัวทางด้านทางด้านที่ดินเราก็จะยาวตรงไปนะครับ พื้นที่ หกสิบ หกสิบ ตารางวา จนไปถึงแปลงสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแปลงที่ใหญ่นิดนึงเพราะเนื่องติดกับทางนะครับ พื้นที่ทางนี้นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ สังเกตง่ายๆ ท่านท่านใดสังเกตปั๊มเชลนะครับ ปั๊มเชล เราอยู่ด้านหลังปั๊มเชลนะครับ เส้นนี้สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง มาทางด้านหลังก็ได้นะครับ ด้านหลังเข้าหรือจะมาทางด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะพามาดูพื้นที่ด้านในนะ
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me,
ที่ดินบริเวณนี้ผมต้องบอกว่าที่ตรงนี้นะครับ เนื้อที่ หกสิบ ตารางวานะครับ ใกล้ มหาวิทยาลัยนเรศวร ใกล้โรงพยาบาลนเรศวร และยังเป็นเส้นทางที่จะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองพิษณุโลกได้นะครับ รวมทั้งเส้นทางหลายเส้นทางที่จะออกนะครับ ขณะนี้เรายืนอยู่บนพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ เราแบ่งล็อกออกเป็นทั้งหมด ห้า แปลงนะครับ ห้า แปลง แปลงละ หกสิบ ตารางวา จนถึงแปลงสุดท้ายนะครับ หกสิบแปด ตารางวานะครับ เนื้อที่ทางสาธารณะโครงการนะครับ ห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่เต็มทั้งหมดนะครับ มีระบบน้ำระบบไฟพร้อมนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เพียงแค่มีแต่ที่เท่านั้นนะครับ เรายังมีบ้านที่เราพร้อมที่จะสร้างให้กับลูกค้า สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ซึ่งผมได้นำลงรายละเอียดแล้วนะครับ ราคาเพียงเริ่มต้น สองจุดสอง ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ให้สิทธิคนที่มีโอกาสได้เข้ามาดูโครงการก่อนนะครับ ไม่ต้องจองครับ ไม่ต้องทำสัญญานะครับ เข้ามาแล้วมาดูพื้นที่ชอบใจ เรายื่นเรื่องแบงค์ให้ก่อนผ่านอนุมัติเมื่อไหร่ปุ๊บค่อยทำสัญญากันทีหลังนะครับครับวันนี้นะครับท่านใดสนใจทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เบอร์แรกนะครับ ศูนย์เก้าหกนะครับ ห้าห้าสาม เก้าสองหกห้า นะครับ อีกหนึ่งเบอร์ที่ใช้ทางติดต่อ ศูนย์เก้าสี่ ห้าเก้าเจ็ด เก้าหกห้าห้า นะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้มากนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามและพูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับ วันนี้ยังไงก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในแปลงอื่นๆต่อๆไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.